สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Mike เทรดตามกราฟครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กราฟกันต่อนะครับ ในส่วนของทองคำนะครับผมว่าราคาเนี่ยจะไปยังไงต่อนะ วันนี้ครับเข้าสู่วันพฤหัสแล้วนะครับผมวันนี้นะวันพฤหัสแล้วก็มีนัดกันนะก็คือข่าวกล่องแดงดอลลาร์นะครับตอนเย็นวันนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูทิศทางนะครับในเชิงเทคนิคก่อนครับว่าจากราคาที่เขา กลับขึ้นมาเนาะแล้วก็ทุบลงไปเมื่อวานเนี่ยราคานะครับมีการปรับตัวพื้นฐานนะครับอยู่ใน pattern อะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปรับชมด้วยกันในคลิปวิดีโอนะครับผม อ่ะโอเคครับหากใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Mike เทรดตามกราฟไปด้วยกันครับ let's go เดี๋ยวพาทุกคนไปดู เอช โฟร์ ก่อนนะครับผมสำหรับใน เอช โฟร์ ครับตอนนี้เหมือนว่าราคาจะเริ่มนะครับเริ่มส่งสัญญาณอะไรบางอย่างนะครับผมก็เมื่อวานนะครับแท่งนี้เลย แท่งนี้เลยนะครับจากหนึ่งอ่าสองศูนย์สองเจ็ดนะครับพุ่งขึ้นไปที่สองศูนย์สามศูนย์นะแล้วก็ทุบลงมานะครับสองศูนย์สองหนึ่งนะครับผมก็คือจริงๆเนี่ยแท่งเนี้ยมีโอกาสปิดเป็นแท่งกลับตัวนะครับของฝั่ง bearish ได้ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ครับมารอลุ้นกันต่อนะครับถ้าราคาเนี่ยไม่สามารถชนะ high เดิมได้นะสองศูนย์สามศูนย์เนี่ยมีลุ้นครับ มีลุ้นที่จะ กดตัวลงไปนะครับผม test แนวรับด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้มีข่าวค่อนข้างแรงด้วยนะอ่ะเดี๋ยว เอช โฟร์ เนี่ย เอช โฟร์ นี่คือเตรียมเตรียมที่จะกดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูใน Time Frame Day นะครับ สำหรับ Time Frame Day นะครับอันนี้เป็นแนวที่เราคาดการณ์กันไว้นะก็จะมีสองศูนย์สามห้านะครับสองศูนย์สี่สามเนาะแล้วก็สองศูนย์สี่แปดนะครับซึ่งเป็นแนวที่เหมาะแก่การสะสม S นะแต่สุดท้ายแล้วนะครับราคาก็ไม่ขึ้นมาถึงนะครับผมก็สามแนวเนี่ย เหมือนจะ เหมือนจะไม่ได้แล้วนะเหมือนจะ เหมือนจะไม่ได้ของแล้วแต่ก็ยังไม่แน่นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีข่าวดอลลาร์นะครับวันนี้มีข่าวดอลลาร์กล่องแดงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดู Forex Factory ก่อน อ่านี่ครับนี่ครับวันนี้วันนี้ นี่ครับวันนี้มีข่าว ยู เอส ดี นะครับ Employment นะฮะแล้วก็ตอนสองอ่าสามทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับจะเป็น Flash พี เอ็ม ไอ กับ Service พี เอ็ม ไอ นะครับซึ่งตรงนี้มองว่า น่าจะวิ่งแรงแน่นอนนะครับสำหรับราคาทองคำนะอ่ะทีนี้เรามาสังเกตลักษณะ Time Frame Day ครับตอนนี้นี่จริงๆแล้วถ้าดูจากโมเมนตัมนะครับนี้ใช้ทฤษฎีของโมเมนตัมนะก็คือ แรงซื้อนะครับสังเกตดูว่าแท่งแรกเห็นไหมแท่งแรกมานี่คือมาเต็มนะครับแท่งแรกมาเต็มแรงซื้อมาเต็มนะครับแท่งที่สองแรงซื้อยังมาอยู่นะครับพร้อมกับไส้เทียนนะครับผมก็ส่งผลถึงแรงซื้อที่ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็แท่งที่สามครับสังเกตดูว่ามันเริ่มลดน้อยลงเห็นไหมเริ่มลดน้อยลงละแท่งที่สี่เริ่มลดน้อยลงแท่งที่ห้าเมื่อวาน ปิดเป็น Inside Bar นะครับผมส่งส่งถึงตอนเนี้ยลังเลละนะว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้แล้วก็ทุบลงตามเทรนต่อนะครับผมซึ่งตามโมเมนตัมนะครับก็อย่างที่บอกไปคือมาก่อนเต็มแท่งนะครับแรงซื้อมาแล้วแรงซื้อเห็นไหมครับค่อยๆหมดลง ค่อยๆหมดลงนะครับแล้วก็ค่อยๆหมดลงนะครับจนมาปิดเป็นแท่งเมื่อวานเนี่ยจริงๆจริงๆแท่งเมื่อวานนะครับที่ถ้าใครอยู่ในด้วยกันในกลุ่ม LINE นะครับผมก็จะบอกว่า คุยกับพี่ชัยว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าแท่งตรงเนี้ยเขาปิดเป็น pin bar กลับตัวนะครับ pin bar กลับตัวลงก็คือหางยาวๆแล้วก็ปิดแดงได้เนี่ยวันพรุ่งนี้กับวันศุกร์เนี่ยเราจะตาม S กันใช่ไหมครับเออแล้วก็สุดท้ายครับราคาถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็น pin bar แท่งแดงนะจริงๆถ้าถ้าเขาแบบปิดประมาณ สองสอง ได้นี่จะสวยมากเลยเนาะจะเป็นแท่งแดงแบบ pin bar นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยปิดเป็นอ่า inside bar ก็ยังพอมีโอกาสสำหรับฝั่ง S อยู่นะครับแต่ว่า ก่อนที่จะลงเนี่ย ตามทฤษฎีนะครับถ้าเจอแท่ง inside bar เนี่ย มันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปก่อนแบบปู๊ดขึ้นไปนะครับปู๊ดขึ้นไปแบบเต็มแท่งก่อนนะเต็มแท่งก่อนแล้วไป test โซนตรงนี้สองศูนย์สามห้าหรือไม่ก็สองศูนย์สี่สามนะครับแล้วค่อย ทุบลงมานะครับแล้วก็ที่เขาพุ่งขึ้นไปเนี่ยจะกลายเป็นทิ้งไส้นะครับจะกลายเป็นไส้เทียนทันทีนะแล้วก็ค่อยกลับตัวลงในวันศุกร์วันพรุ่งนี้นะครับอันนี้เป็นแผนในวันนี้นะเพราะงั้นครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เทรดนะครับไม่มีออเดอร์นะวันนี้เน้นฝั่ง S นะครับผมเน้นฝั่ง S เป็นหลักเลยนะครับ ก็ S อ่ามีอยู่สอง scenario นะครับ scenario แรกก็คือ S ตอนที่ราคาเนี่ยขึ้นมาที่สองศูนย์สามห้านะครับแต่ว่าในกรณีเนี้ยต้องบอกว่าต้องรอเป็นช่วงข่าวนะครับ รอเป็นช่วงข่าวนะถ้าเกิดว่าวันนี้เขาวิ่งทั้งวันเนี่ยสองศูนย์สองห้าอยู่ตรงเนี้ยสองศูนย์สองห้าไม่ไปไหนแล้วก็ ผ่านตลาดบ่ายไปแล้วก็ยังอยู่ที่สองห้าอยู่ผ่านตลาดเย็นไปแล้วสองห้าอยู่แล้วข่าวมาปุ๊บนะครับข่าวมาปุ๊บดีดขึ้นไปสามห้าตรงนี้ครับหาจังหวะสะสม S เลยนะครับมีรอบย่อค่อนข้างสูงนะส่วนถ้าทะลุไปต่อนะครับรออีกทีที่ประมาณสองศูนย์สี่สามนะครับถ้าได้ถ้าได้สองไม้เนี่ยขอให้เป็นตลาดอเมริกานะครับจะมีโอกาสกลับตัวนะครับผมจะมีโอกาสกลับตัวแล้วก็ทุบลงไปยาวๆนะครับมีโอกาสเก็บ target เนี่ยผมมองไว้ประมาณ สองพัน พันถึง สองพัน จุดเลยนะถ้าเราไปเก็บ S ที่สองศูนย์สี่สามเนี่ยแล้วลงมาที่สามสิบสี่ก็คือได้พันจุดแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าถ้ามันทุบต่อเนี่ยมีโอกาสถึงสองสี่เลยนะก็จะได้ประมาณ สองพัน จุดนะครับสำหรับแผนนี้เนาะอันนี้เป็น scenario ที่หนึ่งนะครับก็คือรอ S ตอนที่อยู่แนวต้านมาต่อไปครับมาดู scenario ที่สองนะครับจังหวะ S ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะก็ ก็คือรอรอ S ตอนที่ราคาเนี่ยเขาได้ปิดเบรกนะครับลงมาต่ำกว่าเขาเรียกว่าไงสร้าง low ที่ต่ำกว่าใน time frame เล็กๆนะครับแล้วก็ ปิดเบรกอะนะครับผมทะลุทะลุกรอบไปแล้วก็หาจังหวะ follow นะครับตรงนี้จะเป็น follow ละอันนี้เป็นเป็นการเทรดแบบว่า reversal นะครับก็คือรอ test แนวต้านแล้วก็ swing trade นะครับก็คือกด S S S ตามแนวต้านอะไรอย่างนี้ต่อไปเนี่ย scenario ที่สองนะก็คือ follow S <laughs> มาทีนี้เรามาดูครับ follow S เนี่ย เราจะ ตาม S ตอนไหนดีนะครับ แล้วจังหวะไหนที่แบบ follow แล้วมันจะไปเลยอะไรเงี้ยแบบว่าไม่ไม่ต้องมาเด้งให้เราใจเสียอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูครับ อันดับแรกครับ ให้ทุกคนสังเกตโมเมนตัมมันก่อนนะก็คือโครงสร้างราคาในตอนนี้ใน time frame เอช หนึ่ง นะครับ สังเกตดูว่า เอช หนึ่ง เนี่ยเขาสามอ่าเรียกว่าเขาพยายามแล้วกันนะครับ เขาพยายามสร้าง swing high ที่ยกขึ้นนะครับ นี่แบบนี้ครับ swing high ยกขึ้น swing low ยก high ยก low ยก high ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ low ยกขึ้น แล้วก็จังหวะนี้ครับเป็น high ที่ยกขึ้นแล้ว แต่ว่า swing low ตรงนี้ครับ swing low ตรงนี้กลายเป็นว่า low ยังไม่ยกขึ้นนะ กลายเป็น low low ต่ำกว่า low นี้ อันนี้คือ หนึ่ง ครับ หนึ่ง คือ pattern ที่เรามองกันตอนนี้ มีโอกาสเป็น pattern คิว เอ็ม ได้ค่อนข้างสูงใน time frame เอช หนึ่ง นะครับ คืออันนี้เป็น swing high ก่อนหน้า swing high ล่าสุดนะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นฝั่ง R ใช่ไหมครับ อ่ะฝั่ง L ฝั่ง L left นะครับผม แล้วก็ทุบลงมาครับ สามารถปิดเบรก นะครับผม break low ตรงนี้ได้นะครับ break low ตรงนี้ได้ก็คือ เรียกได้ว่าเป็น low ที่ต่ำลงเรียบร้อยนะครับ ก็คือเข้าสู่ คิว เอ็ม เลยนะครับ รอจังหวะที่ราคาเขาเด้งขึ้นมานะครับ test swing ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีโอกาสจะทุบลงไปแรงๆแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวมารอดูก่อน ถ้าเกิดตลาดบ่ายนะ ถ้าถ้ามันเป็นตามแผนเนี้ยใน เอช หนึ่ง ถ้าแผน เอช หนึ่ง จะเป็นแบบนี้ครับ ขึ้นมาแล้วไม่ผ่าน สามสิบ นะ แล้วก็ทุบลงไปเลย ทุบลงไปรอบนี้ครับ แนวรับสำคัญของของโซนเนี้ยจะอยู่ที่โซนนี้ นะครับ สองศูนย์สองสาม ถ้าช่วงเย็นวันนี้ครับ เขาสามารถหลุด สองศูนย์สองสาม ลงมาได้นะครับ ปิดปิดแบบว่าค่อยๆ ทุบลงมาทุบลงมาแบบนี้นะครับ อ่าทุบลงมาแล้วปิดเบรกสองศูนย์สองสาม แบบนี้ครับ หาจังหวะรอเด้งขึ้นนะครับ แล้วก็ follow S ต่อนะ เพราะว่าตอนเนี้ยราคาเขาก็จะทำเป็น เป็นเทรนนะครับ เป็นเทรนใน เอช หนึ่ง แบบนี้นะครับ เวลาเขา เขาอ่าสมมุติว่าเขามาตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าประมาณนี้ แล้วปิดเบรกโซนนี้ได้แบบนี้ปุ๊บ เวลาเขาเด้งขึ้นไปอ่ะเขาจะเด้งขึ้นไปไม่เยอะมากนะครับ เต็มที่กรอบเทรนตรงเนี้ยแล้วก็จะทุบลงต่อตามเทรนนะครับ แล้วก็มีโอกาสไปเก็บ target นะครับที่ สองศูนย์สองเจ็ด ได้นะครับโซนนี้โซนนี้จะเป็น demand zone นะครับของ time frame เอช หนึ่ง นะที่ยังไม่ได้ลงไป test นะครับ ถ้ามา test ที่ที่ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด เนี่ย อาจจะมีรอบเด้งขึ้นมาสักหน่อยนึงนะครับ รอบเด้งขึ้นมาสักหน่อยนึง แต่ต้องรอดูโมเมนตัมช่วงนั้นว่าดอลลาร์นะครับแข็งมากหรือว่าแข็งน้อยเท่าไหร่นะครับผม ถ้าดอลลาร์แบบแข็งมากๆเลยนะครับ อาจจะเด้งขึ้นมาแค่นิดเดียวแล้วก็ทุบต่อนะครับไปที่ สองพันหกร้อย นะครับ แต่ว่าถ้าช่วงนั้นแบบดอลลาร์ก็ยังไม่ได้แข็งอะไรมากขนาดนั้นนะครับ หรือว่ายังคงทรงๆอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ก็พร้อมที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ test swing high ด้านบนได้อีกรอบเช่นเดียวกันนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราต้องรอดู สอง กรณีนะ ดูตัวเลขข่าวด้วยว่าออกมาดีมากดีน้อยเท่าไหร่นะครับ ถ้าออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ก็พร้อมเด้งสร้าง swing high ใหม่อีกรอบนะครับผม แต่ว่าออกมาแล้วแบบ ดอลลาร์ดีมากๆเลยอะไรเงี้ย หนึ่งเจ็ด นี้เด้งเพื่อที่จะทุบต่อนะครับ มีอยู่ สอง กรณีเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปรอติดตามกันในกลุ่มอีกทีนึงนะครับ มาสรุปครับสำหรับแผนวันนี้นะครับ แผนวันนี้ก็จริงๆใช้เป็นถ้าใครที่ไปรอ swing trade นะครับ ก็อาจจะอาจจะเป็นแนวเดิมนะครับ แนวเดิมของเมื่อวานนะครับ ก็คือแนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่ สองศูนย์สามห้า นะครับ สองศูนย์สี่สาม แล้วก็ สองศูนย์สี่แปด อันนี้เป็น scenario แรกนะ เรารอ S กันด้านบนอยู่แล้วนะครับ ส่วน scenario ที่ สอง ก็คือรอเขาปิดปิดหลุดนะครับ break สองศูนย์สองสาม ลงไปนะครับ อาจจะมาปิดปิดแท่งที่ สองหนึ่ง อะไรประมาณนี้ก็ได้ สองหนึ่งสองสอง เนี่ย เราก็รอเปลี่ยนแท่งใน เอช หนึ่ง นะครับ แท่งต่อไปดีดขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งทำไส้แล้วก็ follow S ต่ำลงไปต่อเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้า follow S ตรงเนี้ย target แรกจะอยู่ที่ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ แต่ว่าถ้ามาโซนโซน mid ตรงนี้นะครับ อาจจะชั่งน้ำหนักก่อน เดี๋ยวไปรอดูตัวเลขข่าวก่อน อาจจะยังไม่ B ก็ได้นะครับ ส่วนถ้าทุบลงมาแบบแรงๆนะครับ มันจะมีโซนนี้อยู่ หนึ่ง โซน อันนี้เป็น เอช โฟร์ นะครับคุณผู้ชม โซนนี้เลย มีอยู่นิดนึงนะครับ ตรงกรอบเนี้ย ตอนแรกผมผมก็ผมก็มองว่ามันอาจจะมา test ตรงนี้ แต่ต้องรอดูข่าวนะครับ มันจะมีโซนนี้อีกโซนหนึ่งก็คือ สองศูนย์หนึ่งสาม นะครับ มีโอกาส rebound ตรง สองศูนย์หนึ่งสาม นะ ถ้าใครที่จะไปรอเทรด B นะครับ แบบ swing trade ก็รอให้ สองศูนย์หนึ่งสาม ก็ได้ เพราะว่าโซนเนี้ยเหมาะแก่การเด้งนะ เพราะอะไรครับ เพราะหนึ่งครับ มี demand zone ตรงนี้นะครับ รองรับใน เอช โฟร์ นะ สองครับ คือหลุดกรอบตรงนี้ลงมานะครับ ก็คือเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าเป็นการที่เจ้ามือเนี่ยลากกิน stop loss ฝั่ง buy นั่นเองนะครับผม เมื่อทุกคน stop loss ตอนที่หลุดหลุดกรอบเทรนใช่ไหมโซนเนี้ยก็พร้อมเด้งเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปรอหาจังหวะกัน สองศูนย์หนึ่งสาม กับ สองพันหก นะครับ สองโซนเนี้ยมีโอกาสเด้งค่อนข้างสูงนะสำหรับในวันนี้นะครับ อ่ะ ลองวางแผนกันดูนะครับ น้ำหนักยังให้ทางฝั่ง S อยู่นะ น้ำหนักให้ทางฝั่ง S อยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวพาทุกคนไปดู ดี เอ็กซ์ วาย ครับสำหรับ ดี เอ็กซ์ วาย ครับ ตอนนี้ก็จริงๆเขาเขาได้ break นะครับ <laughs> break กรอบนี้ลงมาแล้วนะ เอาแล้วครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ถ้าดูจาก ดี เอ็กซ์ วาย นี่พร้อมพร้อมทุบต่อนะ ถ้าเกิด ดี เอ็กซ์ วาย ทุบต่อเนี่ย ทองคำก็น่าจะขึ้นนะ ถ้าดูจากทรง ดี เอ็กซ์ วาย นี่ทุบต่อ หรือว่าอาจจะเกิดการที่แบบว่า ทองคำกับ ดี เอ็กซ์ วาย ลงพร้อมกันก็เป็นได้นะครับผม อ่ะ รอดูครับช่วงเย็นนี้ แต่ว่าถามว่าถ้าเป็นฝั่งขาขึ้นเนี่ยยังยังมองขึ้นได้อยู่ไหมโค้ชสำหรับ ดี เอ็กซ์ วาย ตอนนี้ ถ้ามองฝั่งขาขึ้นก็ยังมองได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือราคาเนี่ยลงมา test กรอบนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่งศูนย์สามจุดเก้าร้อยนะครับ ซึ่งถ้าเรามองมองใน เอช โฟร์ แบบเนี้ย มันก็ยังมองว่าเป็นการพักตัวได้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ บางทีถ้าเกิดราคาไม่เบรกหนึ่งศูนย์สามเก้าร้อยนะครับ แล้วก็มีแท่ง rebound ขึ้นไปเนี่ย จุดนี้จะกลายเป็นการ sideway พักตัวนะครับผม แล้วก็ขึ้นไป test กรอบบนอีกรอบนึงนะครับ จะวิ่งประมาณนี้ นี่ครับ จะวิ่งประมาณนี้ ขึ้นไป test กรอบบนอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้า test กรอบบนตรงนี้ปุ๊บแล้วมีย่อยก low ก็อาจจะไปต่อแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เรารอลุ้นครับ รอลุ้นวันนี้แหละข่าวว่าเขาจะปิดเบรกลงมาได้หรือเปล่า ถ้าปิดเบรกลงมาก็คือ ค่อนข้างชัวร์แล้วครับว่าโซนนี้จะไม่มีจะไม่มีการเด้งนะครับ จะไม่มีการเด้งหรือว่าการ rebound แรงๆนะ เพราะว่าโซนนี้เรียกได้ว่าเป็น clean zone เลยนะครับ ก็คือ ไม่มี demand รออยู่นะครับ เพราะงั้นถ้าทุบลงไปเนี่ยก็คือข้างล่างเลยนะครับ หนึ่งศูนย์สาม เลย แล้วก็เหมาะกับการที่จะประกาศข่าวในวันนี้ด้วยนะครับ อาจจะเป็นแบบเต็มแท่งลงมาเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดว่า ดี เอ็กซ์ วาย เขาทุบลงมาเต็มแท่งแล้วมา test โซนนี้นะครับ ทองคำเนี่ยก็อาจจะมาใน scenario ที่ หนึ่ง ของเรานะครับ ก็คือรอให้เขา นี่ครับ มาที่ประมาณ สามสิบห้า กับ สี่สิบสาม นะ อาจจะเข้ามาในแผนโซนนี้ได้ ถ้าเกิดดอลลาร์เขาขึ้นนะครับ ถ้าดอลลาร์ขึ้นนะ ก็ไปเจอกันที่ สามสิบห้า กับ สี่สิบสาม จะได้รอ S กันนะครับ ส่วนถ้าดอลลาร์แบบว่า โทษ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 ครับ ถ้าเกิดดอลลาร์ลงนะครับ ถ้าเกิดดอลลาร์ลง ทองคำจะขึ้นไปที่ สามสิบห้า กับ สี่สิบสาม นะครับ แต่ถ้าดอลลาร์แบบสวิงขึ้นไปเลยนะครับ ก็จะมาใน scenario ที่ สอง เรานะครับ ก็คือรอ follow S ตอนที่ หลุด สองสิบ ลงมานะครับ อืม ประมาณนี้มีอยู่ สอง แผนนะครับผม โอเคป่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูในในเชิงข่าวกันต่อนิดนึงนะครับ ดูตัวเลขประกาศ สำหรับตัวเลขนะครับ forecast นะครับ มองว่าดอลลาร์เนี่ยจะ ตัวเลขเพิ่มขึ้นนะครับ employment นะ ตัวเลขเพิ่มขึ้นจาก สอง หนึ่ง สอง เค เป็น สอง หนึ่ง เจ็ด เค ก็ ดีขึ้นนะ แล้วก็ Fed นะครับ พี เอ็ม ไอ กับ Service พี เอ็ม ไอ เนี่ย เรามาดูตัวเลขก็ เขามองว่าตัวเลข forecast เนี่ย ก็คือลดลงจากอันเดิมนะครับ มา ศูนย์จุดห้า เนาะ แล้วก็ forecast ของกล่องที่ สอง พี เอ็ม ไอ นี่นะครับ ก็ พอๆกันเนี่ย พอๆพอๆกับ พอๆกับที่ประกาศครั้งก่อนนะครับ ก็คือ ห้าสิบสองจุดห้า นะครับ ถ้ามาเป็นตามนี้ผมมองว่า อืม อาจจะขยับไม่แรงมากนะครับ เต็มที่ก็อาจจะพุ่งขึ้นไปได้สัก ทองอาจจะพุ่งไปได้สัก สามสิบห้า อะไรประมาณนี้ แล้วก็ค่อยทุบลงนะครับ อ่า ถ้าเป็นตามนี้นะ แต่ถ้าตัวเลขออกมาอภินิหารเกินมากกว่านี้นะครับ ก็ไปรอดู <laughs> อีกทีกันในช่วงข่าวนะครับ โอเคปะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูเว็บเฟดนะครับ อีก ยี่สิบเจ็ด วันนะครับ ก่อนที่จะประกาศอัตราดอกเบี้ยในรอบต่อไปนะครับ นักลงทุนมองว่าอย่างไรบ้างนะครับในตอนนี้ โอเคครับ เก้าสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังมองว่ามีโอกาสที่จะคงดอกเบี้ยไว้อยู่นะครับ แล้วก็มีเพียงแค่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่มองว่ามีโอกาสลดดอกเบี้ยลงนั่นเองนะครับ โอเค ภาพรวมคร่าวๆนะ ยังมองดอลลาร์ยังแข็งแกร่งอยู่เหมือนกันนะครับ ทองคำก็ให้น้ำหนักทางฝั่ง S นะครับ โอเคครับ นี่แล้ว เอช หนึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มปิดปิดกลับตัวลงมาแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงเจ็ดนาทีเนาะ อ่ะโอเคครับผมก็ ท้ายช่วงท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเข้ามาร่วมกลุ่มกันนะครับ ก็จะมีทั้งกลุ่มฟรีนะ สามารถจิ้มลิงก์ใต้ description นี้นะครับ เข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ จะเป็นกลุ่ม Signal นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็มีจังหวะที่อ่าให้ order sell ไปด้วยนะครับใน Signal เนาะก็บวกกันยับยับเลยนะครับ sell ตั้งแต่ สองศูนย์สองแปด นะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงที่ นี่ครับ สองศูนย์สองแปด ใช่ไหมครับ สองแปด เนาะ สะสมไปครับจนไปถึง สามสิบสอง นะ แล้วสุดท้ายราคาทุบลงมานะครับ โอ้โหร่วงลงมาแรงมากเลยนะครับ ก็มาปิด target กันที่ สองศูนย์สองห้า นะครับ ก็กำไรท่วมพอร์ตกันทุกๆท่านเลยนะครับผม จริงๆ เมื่อวานนี้ก็มันมันจะมีช่วงที่เขาเขาขึ้นมาในช่วงเย็นเนี่ยสองศูนย์สามสอง เนี่ย จริงๆผมจะรออีกนิดนึงนะครับ รออีกนิดนึง รอให้มันขึ้นมาสัก สามสิบห้า อีก สามร้อย จุดกำลังจะ ให้ให้แผน sell ไปแล้วให้ sig sell ไปแล้ว แต่ว่าสุดท้ายราคาก็มาไม่ถึงเนาะแล้วก็ทุบลงไปนะครับ ก็เข้าในแผนแรกก่อนนะครับ ก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้า sell มานะครับ ในกลุ่ม Signal เนาะแล้วก็หากใครที่สนใจครับอยากเข้ามาร่วมกันในกลุ่ม Signal นะครับเพื่อรับซิกสัญญาณเทรดนะครับก็จะมีค่าบริการนะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นนะครับผมแล้วก็เหลืออีกเพียงแค่ หนึ่ง วันเท่านั้นนะครับจะหมดโปรแล้วนะสำหรับโปรอังเปานะครับผมก็ ค่าบริการห้อง Signal เนี่ยจะเป็น Signal ตลอดชีพเลยนะครับ Signal ตลอดชีพนะคือสมัครครั้งเดียวแล้วก็อยู่รับซิกด้วยกันแบบยาวๆเลยนะครับก็จะมีค่าบริการอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอังเปาตรุษจีนนะครับลด หนึ่งพัน บาทนะครับโอ้โหคือลดเยอะมากครับ หนึ่งพัน บาทเลยนะเหลือเพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็ได้รับเป็น Signal ตลอดชีพเลยนะครับสัญญาณเทรดพร้อมๆกันกับโค้ชนะครับจังหวะไหนที่ผมเข้าเทรดเนี่ยผมก็จะซิกไปในกลุ่มด้วยนะครับผมซึ่ง Signal เนี่ยจะมีทั้งทองคำแล้วก็มีทั้งคู่เงินนะครับ win rate อยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หมดเขต ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Signal แล้วก็อยากเข้ามาเทรดด้วยกันรับซิกเทรดด้วยกันก็สอบถามรายละเอียดนะครับที่แอดมินได้เลยนะครับรีบหน่อยนะครับเหลือเหลืออีกแค่วันเดียวเท่านั้น แล้วจะไม่พอนะครับสำหรับโปรนี้นะก็เราเนี่ยยังจะได้รับเป็น Barcode Profit นะครับตัวนี้ไปใช้เทรดด้วยนะครับซึ่งเป็น อี เอ ที่สามารถทำให้เรา เขาเรียกว่าไงสร้างบาร์โค้ดได้ได้แบบง่ายๆ ในแค่คลิกเดียวนะครับ ซึ่งเหมาะกับการเทรด Signal ด้วยนะครับ เพราะว่า Signal ผมเนี่ยจะเป็นแนวสะสมนะครับ สะสม sell ขึ้นไปแล้วก็จะวางเป็นบาร์โค้ด sell ไป sell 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 พอราคาไป match ปุ๊บ แล้วทุบลงมานะครับแล้วก็จะปิดกำไรนะครับ เก็บกำไรได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากๆนะครับซึ่ง อี เอ ตัวนี้นะครับถูกพัฒนาขึ้นมานะครับเป็นเวอร์ชันสอง แล้วนะเป็น Barcode Profit เวอร์ชันสองนะครับ สามารถตั้ง pending order นะครับ barcode ได้ง่ายๆนะครับในคลิกเดียว แล้วก็รู้ต้นทุนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าหลายไม้เนี่ยเราจะรู้ด้วยว่า ทุนเฉลี่ยของเราอยู่ที่ราคาไหนนะครับผมเผื่อว่าใครที่แบบอยากฟ้านิดนิดนิดก็อยากจะปิดเลยเราก็จะรู้ว่า ถ้าเลยราคานี้มาเราจะเริ่มกำไรแล้วอะไรประมาณนี้ อี เอ ตัวนี้บอกเราได้นะครับ แล้วก็ตั้ง ที พี เอส แอล ได้ง่ายๆครับในแค่คลิกเดียวของทุกไม้เลยนะ คือเทรดง่ายขึ้นมากเลยนะครับ เรียกว่าพิเศษนะครับก็คือราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ และหากใครที่สมัครห้อง Signal นะครับ โปรอังเปานะ สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยจะได้รับโปรแกรมครับ อี เอ Barcode Profit เวอร์ชันสองเนี่ยไปใช้แบบฟรีๆเลย และที่สำคัญคือไม่มีวันหมดอายุด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าทางทีมงานนะครับมีการพัฒนาขึ้นไปเนาะเวอร์ชันสาม เวอร์ชันสี่ เวอร์ชันห้าเนี่ยเราก็สามารถอัพได้เรื่อยๆนะครับ ไม่มีค่าบริการต่อไปแล้วนะครับผม หรือว่าใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Signal เนาะแล้วก็อยากซื้อ อี เอ ตัวนี้ไปใช้นะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นเช่นเดียวกันนะก็คือไม่มีวันหมดอายุนะครับ พิเศษก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม โอเค ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะเผื่อใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ครับก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ พอร์ตฟ้ากำไรท่วมพอร์ตกันทุกคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไงเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับรวยๆเฮงๆทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับ สวัสดีครับ